ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Strada Cab คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ ในรูปไม่เห็นมีนะครับ ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ต้องขอเจ้าของเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับ แม็กสวยภาษีไม่ขาด ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ